ข่าวเด่นประเด็นเด็ดวันนี้พามาดูข่าวดังๆเด่นๆประจำสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ ก่อนอื่นขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวแรกที่ดังๆตอนนี้คงไม่พ้นข่าวสงครามอิสราเอลกับกองกำลังฮามาสของปาเลสไตน์ โดยชนวนเหตุเกิดจากเมื่อเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมมีการยิงขีปนาวุธจำนวนหลายพันลูกเข้าสู่ประเทศอิสราเอลแม้แต่ไอรอนโดม ยังเอาไม่อยู่ครับ เข้าสู่วันที่ สิบสี่ ของสงครามการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกองกำลังติดอาวุธฮามาสกองทัพอิสราเอล ยังโจมตีทางอากาศใส่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่เปิดปฏิบัติการจู่โจมภาคพื้นดินหลังมีคำสั่ง ให้อพยพชาวปาเลสไตน์ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนที่อยู่ในตอนเหนือของกาซาลงสู่พื้นที่ทางตอนใต้ ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบโดยมีแรงงานได้รับบาดเจ็บล้มตายจำนวนไม่น้อย อีกทั้งการเคลื่อนย้ายแรงงานไทย ยังได้รับผลกระทบเนื่องจากมีใครบางคนในรัฐบาลปัจจุบันพูดโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อน จึงทำให้ไทยต้องอ้อมไปเสียเวลาเกือบสี่ชั่วโมง อีกทั้งไม่ได้รับความสะดวกเหมือนที่เคยมีมา ข่าวที่สองคงไม่พ้นวงการสีกากีบ้านเราครับเมื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผบ.ตำรวจถกโผนายพลระดับรองผบ.ตำรวจถึงผบช.เตรียมเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีเช้า สิบหก ตุลาคมเผยระดับรองผบ.ตำรวจและผู้ช่วยผบ.ตำรวจรายชื่อยังนิ่งแต่ระดับผบช.มีสับเปลี่ยนหลายตำแหน่งอาทิบิ๊กเปียพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมเป็นผู้บัญชาการชผสองคุมจังหวัดภาคตะวันออกส่วนเจ้าของตำแหน่งเดิมบิ๊กอิด พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารณชัยขยับไปเป็นผู้บัญชาการสตมบิ๊กโอ๊ตพลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ลุกจากเก้าอี้ปส ลงพื้นที่คุมภาคสี่อีสานเหนือพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์ลูกชายอดีตผบ.ตำรวจผงาดผู้บัญชาการชผหกดูแลพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไตรรงค์ผิวพันธ์ถูกโยกไอ ปะเป็นผบชสพท โผนายพลระดับผบชขยับปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบห้า ตุลาคม ที่ห้องประชุมตำรวจพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณารายชื่อข้าราชการตำรวจระดับรองผบ.ตำรวจจนถึงผบช.มีพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบ.ตำรวจปะปะและสสุภชัยเยาวประภาสเลขากุมภาพันธ์พลตำรวจตรีไกรบุญสวดทรงรรทรองผบ.ตำรวจพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รรทรองผบ.ตำรวจเข้าร่วมประชุมใช้เวลาสามชั่วโมงก่อนนำรายชื่อที่ผ่านกลั่นกรองเสนอเข้าที่ประชุมกตรวันที่ สิบหก ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกามีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธานรวมกับกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งของตำรวจพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์พลตำรวจเอกวินัยทองสองกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากแต่งตั้งนายฉัตรชัยพรหมเลิศรสประทิตสันติประภพสสุภชัยเยาวประภาสนายปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการกุมภาพันธ์นางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการกพรเข้าร่วมประชุม ตำแหน่งที่ว่างรองผบ.ตำรวจสามตำแหน่ง ผู้ช่วยผบ.ตำรวจห้าตำแหน่ง และผบช.สิบแปดตำแหน่งระดับรองผบ.ตำรวจและผู้ช่วยผบ.ตำรวจพิจารณาเรียงตามลำดับอาวุโสตามพรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับใหม่ระดับรองผบ.ตำรวจว่างสามตำแหน่งรายชื่อยังเหมือนเดิมพลตำรวจโทไกรบุญโซ่ทรงนรตรุ่น สามสิบเก้า เป็นจตช.พลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์รองผบ.ตำรวจบอลพลตำรวจโทธนาชูวงศ์นรต สี่สิบสอง รองผบ.ตำรวจสส เช่นเดียวกับระดับผู้ช่วยผบ.ตรว่างห้าตำแหน่งพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่ศพแปดโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผบชสตมนรตรุ่น สามสิบเก้า พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการชพเจ็ดพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้บัญชาการชพหกนรตรุ่น สี่สิบเอ็ด และพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ ผบชสพทตำรวจนรตรุ่น สี่สิบสาม สำหรับระดับผบชว่าง สิบแปด ตำแหน่งมีระดับรองผบชอาวุโสตามพรบตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับใหม่กำหนดให้ใช้อาวุโส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น แปด ตำแหน่งพลตำรวจตรีถากูล ณทีศรีรองผู้บัญชาการชพสามพลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญวงศ์รองผู้บัญชาการชสพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์รองผู้บัญชาการชพหนึ่งพลตำรวจตรีพิสิทธิ์ตันประเสริฐ รองผบชกพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผบชนพลตำรวจตรีกฤตาพลยี่สาครรองผู้บัญชาการชพห้าพลตำรวจตรีนิตินันท์เพชรบรรองผบชน และพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีตรองผู้บัญชาการตชด พลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชนที่มีผลงานปิดคดีสำคัญผบตำรวจวางใจ ให้รับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานครตามเดิมพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบชกยังอยู่ที่เดิมพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผบชสอทสานต่องานอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพนันออนไลน์ค้าอาวุธปืนกระสุนปืนออนไลน์และหลอกลวงช่องทางออนไลน์อยู่ที่เดิม งานนี้รอคำสั่งจริงๆออกเมื่อไหร่จะได้เห็นกันว่าสายบิ๊กโจ๊กจะเหลือใครบ้างในการคุมกำลังสำคัญสำคัญ ข่าวที่สามข่าวชาวบ้านชาวบ้านบ้านเรากันบ้างครับข่าวผีกระสืออาละวาดแถวแถวลพบุรีนี่ครับชาวบ้าน ในจังหวัดลพบุรีผวากระสืออาละวาดเข้ากินเป็ดไก่ในพื้นที่เจอกันหลายตำบลพร้อมเล่าวินาทีเผชิญหน้าและใช้เสียมตี ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนักจัดรายการสถานีวิทยุชื่อดังจังหวัดลพบุรีท่านหนึ่ง หลังมีแฟนคลับส่งภาพกระสือย่องเข้าไปกินเครื่องในไก่ในพื้นที่ต่อโพตุอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีกลางดึกที่ผ่านมาพร้อมระบุข้อความว่าไม่อยากจะเชื่อแต่มันเกิดขึ้นจริงๆครับกระสือที่โพตรุเข้ากินไก่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่พบกับนางสาววีนาหรือน้องปันปันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคุณแม่แรกคลอดอยู่หมู่ที่สองต่อท้ายตลาดอเมืองลพบุรี เล่าให้ฟังว่าช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังคลอดลูกนอนพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลได้สามวันก็พาลูกน้อยกลับมาบ้านโดยทิ้งผ้าอนามัยเพื่อเลือดจำนวนมากที่ถังขยะหน้าบ้านคืนแรกเจอเลยช่วงตีสองลูกร้องตื่นขึ้นมาดูลูกแล้วเดินเข้าห้องน้ำเห็นแสงวาบวาบที่หน้าต่างเปิดม่านออกมาดูพบว่าคล้ายตัวอะไรลอยไปมามีแสงไฟวับวาบคล้ายคนแก่ผมขาวลอยจนลับตาไป งานนี้ตามหาข้อสรุปยาวๆไปครับแต่ยุคนี้ไม่น่าเชื่อว่ายังเหลืออยู่ในสังคมดิจิตอลก็ขอให้พิสูจน์ได้โดยเร็วนะครับ